Kick.
เข้ามาแล้วกด Subscribe ให้ช่องฉะหมัยใส่ใจกินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ
สวัสดีค่ะ ฉะหมัยใส่ใจกินค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาให้ข้อมูลก่อนที่จะลงทะเบียนจริงนะคะ ของโครงการที่น่าจะเป็นที่จับตามองและก็จะมาเป็นที่แย่งชิงกันเหมือนเดิมนะคะ กับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ โครงการใหม่ของรัฐบาลนะคะ ซึ่งตอนนี้โครงการนะคะเริ่มแล้วนะคะ แต่ว่าให้ผู้ประกอบการนะคะ ได้ลงทะเบียนก่อนนะคะ ส่วนประชาชนทั่วไปของอย่างเราๆนะคะ ก็จะลงทะเบียนได้นะคะ ก็คือวันที่ 15 นะคะ เป็นต้นไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูโครงการนี้นะคะ เกิดขึ้นมาเพราะอะไรก่อนนะคะ โครงการนี้นะคะ เกิดมาเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายภาคประชาชน ผ่านการท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการธุรกิจ โรงแรมและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะคะ สนับสนุนการสร้างงานและฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศในองค์รวมนะคะ ระยะเวลาโครงการนี้ก็คือ 4 เดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่ 1 กรกฎาคม สิ้นสุด 31 ตุลาคม 2563 นะคะ โดยประชาชนทั่วไปนะคะ ก็จะสามารถลงทะเบียนได้วันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะก็เป็นร้านค้าแล้วก็ผู้ประกอบการร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็คือสามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการได้ค่ะ สำหรับวันนี้ปิ๊กก็จะมาพูดให้ข้อมูลเกี่ยวกับในด้านของภาคประชาชนอย่างเราๆนะคะ ก็คือภาคประชาชนของเราๆเนี่ยก็สามารถร่วมใช้สิทธิ์ได้นะคะ เงื่อนไขก็คือเป็นบุคคลสัญชาติไทย มีบัตรประชาชนประจำตัวประชาชนนะคะ มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ แค่นี้เราก็สามารถที่จะลงทะเบียนโครงการนี้ได้แล้วค่ะ รายละเอียดของโครงการนี้นะคะ สามารถรับสิทธิ์ได้ 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือสนับสนุนค่าส่วนลดค่าที่พักโรงแรมนะคะ ก็คือรัฐบาลจะสนับสนุนค่าโรงแรม 40% ที่เหลือ 60% ก็คือเราเป็นคนออกนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็จะไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืนต่อห้องนะคะ สูงสุดได้ไม่เกิน 5 ห้องหรือ 5 คืนต่อคนค่ะ และก็เมื่อจองที่พักแล้วก็ไม่สามารถยกเลิกการจองหรือเปลี่ยนแปลงการจองภายหลังได้ค่ะ ในส่วนสิทธิ์ที่ 2 ของโครงการนี้นะคะ ก็จะเป็นการสนับสนุนค่าส่วนลดอาหารและสถานที่ เข้าสถานที่ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ โดยรัฐบาลจะสนับสนุนคูปองอาหาร หรือคูปองการท่องเที่ยวมูลค่า 600 บาทต่อคืน ให้กับประชาชนเมื่อเช็คอินเข้าโรงแรมสำเร็จค่ะ จะได้รับคูปองอาหารนะคะ หรือคูปองสถานที่ท่องเที่ยววันละ 1 ครั้งนะคะ หลังจากที่เช็คอินไปแล้ว เวลา 17 นาฬิกาของวันนั้นนะคะ เราจะได้คูปองและก็จะหมดอายุเวลา 24 นาฬิกาของวันที่เช็คเอาท์ค่ะ ก็คือ 24 นาฬิกาเที่ยงคืนวันต่อมานั่นเอง โดยคูปองอาหารหรือคูปองการท่องเที่ยวเนี้ยจะสามารถใช้ได้ที่ร้านหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่ร่วมโครงการ โดยประชาชนจะชำระ 60% และรัฐบาลจะสนับสนุนอีก 40% ผ่านการตัดเงินจากคูปองค่ะ ส่วนสิทธิที่ 3 นะคะ เป็นสิทธิ์ของการเดินทางนะคะ โดยเครื่องบินนะคะ โดยส่วนนี้รัฐบาลจะสนับสนุนตั๋วเครื่องบิน 40% ซึ่งจะไม่เกิน 1,000 บาทนะคะ ต่อที่นั่ง โดยประชาชนทั่วไปนะคะ ก็สามารถขอแสดงความประสงค์ขอรีดีมค่าตั๋วเครื่องบินผ่านเว็บไซต์ โดยได้รับเงินสนับสนุนเมื่อตรวจสอบแล้วว่ามีการเดินทางจริงและเข้าพักจริงค่ะจำนวนจำกัดการรีดีมค่าตั๋วเครื่องบินได้ห้องพักละ 2 ที่นั่งนะคะ ตามจำนวนห้องพักที่เข้าโรงแรมจริง ทั้งนี้รวมไม่เกิน 10 ที่นั่งค่ะ โดยเงื่อนไขของการเที่ยวท่องเที่ยวในโครงการเราเที่ยวด้วยกันนี้ก็คือ ประชาชนจะได้รับสิทธิ์โครงการกินเที่ยวนะคะ นอนในจังหวัดที่ไม่ใช่ทะเบียนบ้านของตนเองค่ะ คือจังหวัดไหนก็ได้นะคะ จะไม่ใช่จังหวัดตามทะเบียนบ้านนะคะ ก็สามารถไปใช้สิทธิ์กันได้นะคะ โดยเงื่อนไขก็และวิธีการรับสิทธิ์ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปหลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าเราจะต้องลงทะเบียนอะไรยังไงบ้างนะคะ เพื่อที่จะรับสิทธิ์ตัวนี้นะคะ หรือว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง วันที่ 15 นะคะ เราก็จะได้รับสิทธิ์กันนะคะ แต่ว่าในอนาคตก็คือเดี๋ยวปิ๊กก็จะมารีวิวให้ทุกๆคนนะคะ ฟังแล้วก็ดูอีกรอบนะคะ ว่าการลงทะเบียนยากมากน้อยขนาดไหน แล้วก็วิธีการเนี่ยก็คือลักษณะแบบไหนนะคะสำหรับวิธีการร่วมรับสิทธิ์นะคะ ตอนนี้ทางเว็บไซต์มันยังไม่ได้อัปเดตนะคะ แต่ว่าตัวปิ๊กก็จะมาอัปเดตให้ฟังคร่าวๆนะคะ โดยส่วนการเข้าร่วมรับสิทธิ์นะคะ ของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ คุณจะต้องมาลงทะเบียนนะคะที่ www.เราเที่ยวด้วยกัน .com นะคะ หรือเว็บไซต์ที่ปิ๊กเข้าอยู่นี่นะคะ เมื่อคุณมาลงทะเบียนที่เว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะคะ ก็จะมี SMS ส่งมานะคะ จะมีผู้ส่งว่า T Together นะคะ แจ้งรหัสเบอร์ที่รับรหัส OTP นะคะว่าเราได้ลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ถ้าใครได้ลงชิมช็อปใช้ก็น่าจะประมาณนั้นนะคะ คืออาจจะมี SMS หรืออีเมลส่งมาบอกเราถึงการลงทะเบียนที่สำเร็จนะคะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราเดินทางท่องเที่ยวได้ทุกจังหวัดนะคะ ยกเว้นจังหวัดตามทะเบียนบ้านของตัวเองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องมีการที่จะจองโรงแรมผ่านช่องทางนะคะ ที่ เพื่อจะค้นหาว่าโรงแรมหรือว่ากิจการไหนนะคะ เข้าร่วมกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันบ้างนะคะ โดยเราค้นหาได้ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือพวก Agoda Traveloka นะคะ เว็บไซต์โรงแรมที่เข้าร่วมโครงการนะคะ หรือในเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันนี้ก็จะมีนะคะ โดยไปที่ค้นหากิจการของโรงแรมนะคะ แล้วก็พวก LINE Facebook Fanpage หรือเบอร์โทรศัพท์ของโรงแรมที่ร่วมรายการนะคะ ถ้าเรารู้นะคะ เราก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราค้นหาในเพจ เราเที่ยวด้วยกันนะคะ เราก็คลิกเข้าไปค้นหาชื่อโรงแรมหรือค้นหาสถานที่ทั้งหมดนะคะ ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือพื้นที่ใกล้ฉันหรือเราจะค้นหาตามจังหวัดก็ได้นะคะ หรือเราจะเลือกเฉพาะโรงแรมหรือแหล่งท่องเที่ยวอะไรยังไงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูให้นะคะว่า โรงแรมทั้งหมดที่เข้าร่วมตอนนี้มีโรงแรมประมาณไหนบ้างนะคะ เราจริงๆเราควรจะมาดูไว้ก่อนนะคะ อยากไปพื้นที่ประมาณจังหวัดอะไรนะคะ แล้วจังหวัดนั้นมีโรงแรมอะไรนะคะ เข้าร่วมบ้าง ตอนนี้นะคะ เท่าที่ดูก็โรงแรมเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าร่วมเยอะนะคะ อย่างที่เพราะว่าโรงแรมอะค่ะก็เขาก็เจอวิกฤตโควิดค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ ทางธุรกิจโรงแรมก็ค่อนข้างที่จะต้องฟื้นฟูกันอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะ พวกเรา ก็ต้องผ่านไปด้วยกันนะคะ ทีนี้ก็ทางรัฐบาลก็ออกให้ 40% นะคะ ตัวเราออก 60% ใครมีกำลังก็ถือว่าเป็นโครงการที่น่าท่องเที่ยวนะคะ ก็ตามนี้นะคะลองมาดูนะคะว่ามีโรงแรมหรือที่พักอะไรที่น่าสนใจที่เราอยากจะไป เข้าร่วมบ้างนะคะ เราจะ search เป็นจังหวัดหรือเราจะ search เป็นชื่อโรงแรมก็ได้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น รายการร้านอาหารนะคะ ตามจังหวัดนั้นๆนะที่เขาเข้าร่วมนะคะกับโครงการนี้เช่นกันนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ จะมี3แบบนะคะ ก็อย่างอันนี้ก็จะมีพวกแกลเลอรี่นะคะ มีพวกแบบ เป็นพวก พิพิธภัณฑ์นะคะ ไล่อะไรอย่างนี้นะคะโอเคค่ะเมื่อเราได้ข้อมูลแล้วนะคะเราก็ไปทำการจองกับทางโรงแรมนะคะ โดยการจองนะคะเราอาจจะต้องใช้แอปตัวนี้นะคะซึ่งจะเป็นแอปเป๋าตังแอปเป๋าตังทุกคนก็คงคุ้นๆอยู่นะคะก็คือแอปที่เราได้ใช้ ผ่านโครงการชิมช็อปใช้นะคะโดยถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้ไปทำการโหลดหรือลบไปแล้วอะไรก็ตามนะคะสามารถที่จะไปลบและใช้ข้อมูลเดิมได้แต่ใครที่ยังไม่ได้เคยไปทำนะคะเราสามารถเข้าไปทำใช้งานได้นะคะโดยการที่จะเป็นยืนยันผ่าน G Wallet นะคะหรือจะเป็นผูกบัญชีกับกรุงไทยก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นที่ปิ๊กเคยทำคลิปอธิบายไว้ก็คือการยืนยันตัวตนนะคะผ่าน G Wallet นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะคะสำหรับคนที่ โหลดแอปเป๋าตังนะคะแล้วก็ลงทะเบียนด้วย G Wallet นะคะเมื่อมีการจองโรงแรมแล้วนะคะก็คือเราจะได้รับการยืนยันนะคะที่แอปเป๋าตังนะคะดังนั้นแอปเป๋าตังก็มีความสำคัญนะคะกับโครงการนี้เช่นกันนะคะ เมื่อมีการแจ้งเตือนจากแอปเป๋าตังนะคะก็ให้เราทำการตรวจสอบรายละเอียดส่วนลดที่ได้รับนะคะแล้วก็ชำระเงินได้ที่ Payment Link นะคะบนแอปเราอาจจะชำระผ่านพร้อมเพย์หรือ Mobile Banking ในโทรศัพท์เราก็น่าจะได้นะคะถือว่าสะดวกนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือว่าจะเป็น Mobile Banking นะคะก็สำหรับคนที่สามารถที่จะโอนตรงนั้นได้นะคะอันนี้ก็เตรียมตัวไว้นะคะ ส่วนเรื่องของส่วนลดนะคะ e-voucher 600 บาทที่เมื่อเราเช็คอินนะคะเราจะได้ เป็นส่วนลดนะคะวันนั้น ตอน 5 โมงนะคะแล้วหมดอีกวันหนึ่งตอนเที่ยงคืนนะคะก็จะอยู่ในแอปเป๋าตังเช่นกันนะคะ ก็ ถ้าสมมุติว่ามันมีหน้าตาของแอปเป๋าตังมาให้เราดูแล้วนะคะเดี๋ยวปิ๊กก็จะเอามาให้ดูกันนะว่าเป็นแบบไหนนะคะ โอเคค่ะส่วนวิธีการจองนะคะทุกคนจะต้องจองแล้วก็ชำระเงินนะคะส่วน 60% ให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็เดินทางไปพักที่โรงแรมนะคะแล้วก็เช็คอินให้เรียบร้อยนะคะเราถึงจะได้คูปองเงินสดนะส่วนใครถ้าไม่สะดวกที่จะไปจองล่วงหน้า 60% เพื่อจะจ่ายเงินก่อนนะคะอันนี้ปิ๊กไม่แน่ใจว่าเราสามารถที่จะทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลตรงนี้นะคะเดี๋ยวปิ๊กจะเอามาฝากกันนะตอนนี้ก็คือรู้แต่ว่าเราอาจจะต้อง มีการจองไปล่วงหน้าก่อนนะคะว่า 60% ก่อนนะอีก 40% คือรัฐจะเคลียร์กับทางโรงแรมเองนะคะไม่ได้โอนมาให้เรานะคะส่วน e-voucher นะคะ600 บาทที่เป็นส่วนลดเนี่ยก็คือไม่สามารถเอากดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะก็คือว่าเวลาเที่ยงคืนนะคะของวันที่เช็คเอาท์ออกเราจะไม่ได้เราก็จะโดนตัดไปนะคะแต่ถ้าในกรณีที่ว่าเราพักมากกว่า1คืนอย่างเช่นเราพัก2คืน3คืนขึ้นไปนะคะตัวนี้เท่าที่ทราบข้อมูลมานะคะว่าเขาจะไม่ได้ตัดเราออกไปนะคะเขาจะมีการทบยอดให้เรานะคะในกรณีที่ว่าเราพัก2คืนณที่ที่เดียวกันนะคะเราจะได้ voucher ตัวนี้บวกรวมไปด้วยนะคะก็ถือว่าไม่ได้เสียประโยชน์ไปซะทีเดียวค่ะ ส่วนตัว5วันที่เราได้รับสิทธิ์จากทางโรงแรมนะคะตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะไป ไม่จำเป็นจะต้องไปครั้งเดียว5วันก็ได้หรือ เราจะไปกี่วันต่อคืนที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่โรงแรมนะคะแค่ไม่เกิน5วันก็พอสมมุติว่าถ้าเราจะไปจังหวัด กระบี่3วันเราเหลืออีก2วันแล้วเราอยากไปเที่ยวอีกภายใน4เดือนเราอยากจะไป เพชรบูรณ์เราก็ไปอีก2วันอันนี้ทำได้นะคะถือว่าใช้สิทธิ์ได้นะคะเราก็ถือว่าใช้สิทธิ์ไม่ได้ต่อเนื่องแต่เราใช้สิทธิ์ได้ ตลอดนะคะเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเราได้5คืนนะคะดังนั้นก็ลองคำนวณและก็จัดการดีๆนะคะว่าเราจะทำยังไงนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะในการลงทะเบียนอันดับแรกคืออะไรก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะคะบัตรประชาชนของเรานะคะซึ่งเราจะต้องสัญชาติไทยนะคะแล้วก็เราจะต้องอายุนะคะ18 ปีขึ้นไปนะคะ ก็คือเราจะอยู่ในเงื่อนไขนั้นนะคะ2ก็คือคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟนนะคะหรือว่ามือถือนั่นเองนะคะเราจะต้องมีนะคะเพราะว่าเราจะต้องใช้ในการลงทะเบียนและในการโหลดแอปเป๋าตังนั่นเองนะคะ3ก็คืออีเมลนะคะถ้าอีเมลเรามีเราก็สามารถที่จะใช้เพื่อที่จะอาจจะมีการที่ ตอบกับข้อความมานะคะแต่อันนี้ก็คือไม่จำเป็นขนาดนั้นนะคะแต่ถ้ามีก็ดีนะคะ4ก็คือเบอร์โทรนะคะอันนี้ก็คือจำเป็นนะคะแต่ก็มองว่าคนที่มีมือถือก็น่าจะมีเบอร์โทรนะคะ5ก็คือเราต้องสามารถโหลดแอปเป๋าตังได้นะคะแอปเป๋าตังเนี่ยก็คือเป็นแอปกลางนะคะที่จะทำให้รัฐบาลโอนเงินหรือแจ้งข้อมูลมาทางเรานะคะ สุดท้ายนะคะก็น่าจะเป็นพวก Mobile Banking นะคะ อย่างเช่นพวกแอปพลิเคชันธนาคารนะคะต่างๆนะคะที่ เราโอนสามารถโอนได้นะคะ หรือว่าพร้อมเพย์หรือว่าบัตรเครดิตนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ จ่ายเงินนะคะ หรือว่าติดต่อ ทางโรงแรมได้นะคะ จะได้สะดวกในการใช้จ่ายนะคะ แต่ตัวนี้ถ้าใครไม่มีเนี่ยเราลองสอบถามดูว่าเราโอนผ่าน ATM หรือเราจะชำระเงินสดอะไรยังไงได้บ้างนะคะ แต่ถ้า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ส่วน ถ้าใครมีเวลาก็ไปหาข้อมูลไว้นะคะสำหรับที่จะไป จองโรงแรมนะคะว่า จะจองโรงแรมอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีประมาณนี้ ทุกคนก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ในการที่จะลงทะเบียนคลิปนี้นะคะบิ๊กก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องฉหมัยใส่ใจกินนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ